สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ใครได้ดูไลฟ์สด เมื่อวานนะครับ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับพี่เอศุภชัยนะครับ พี่เอศุภชัยเองก็เป็น เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวเช่นเดียวกันนะครับ แต่ที่แน่ๆที่เห็นทาง ไลฟ์สดนะครับ ห้างแตกอีกแล้วนะครับพี่น้องสำหรับน้องต้นข้าวและพี่เอศุภชัยนะครับพี่น้องเลย พี่เอศุภชัยเองก็อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เป็นนักปั้นมือทองนะครับพี่น้อง ไม่ว่าหยิบจับใครมาปั้นเป็นศิลปินเป็นดาราก็มีชื่อเสียงโด่งดัง คับฟ้าทั้งนั้นนะครับพี่น้องเอ้ย พี่เอศุภชัยก็พูดกับน้องต้นข้าวดีมากเลยนะครับ สมกับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการนะครับพี่น้อง ลองไปฟังกันดูนะครับ พี่เอพูดกับน้องต้นข้าวว่าอย่างไรนะครับพี่น้อง
ยขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
ค่ะ แม่เอขอบคุณลูกต้นข้าวมากนะคะพี่เอขอบคุณลูกมากเลยวันนี้แม่เอดีใจมากเลยมาอยู่ท่ามกลางคนที่รักลูกแม่ก็เป็นคนหนึ่งที่รักลูกเหมือนกันนะคะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้สึกมีแต่ความสุขนะลูกนะเรามาอยู่ท่ามกลางความรักแล้วลูกก็มอบเสียงเพลงให้กับทุกคนอย่างเงี้ยค่ะแม่รู้สึกดีใจมากเลยพี่ต้นข้าวขาที่ไม่ใช่มีแค่วัยโตอย่างเดียวรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าจูงลูกจูงหลานมามาดูลูกกันเต็มเลยพวกเราก็ไม่ต้องห่วงแล้วแหละถ้าเราไม่อยู่ก็ต้องมีรุ่นต่อไปดูแลเราต่อเนี่ยค่ะนี่คือความรู้สึกที่เมย์รู้สึกแทนทุกคนที่รักน้องต้นข้าวไอ้เนี่ยเพราะลูกเด็กมากตอนแรกแม่นึกว่าลูกสิบหกลูกเพิ่งสิบสามเองเหรอคะ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะสิบสาม
แล้วทำไมลูกเก่งขนาดนี้อะคะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกลูกลูกกินแผ่นเสียงเข้าไปเปล่าคะ
หลายคนคิดแบบนั้นค่ะ หลายคนคิดแบบนั้น
ใช่เหมือนลูกร้องเพลง
เหรอ
ก็เป็นการพูดหยอกล้อน้องต้นข้าวนะครับพี่น้องท่ามกลาง เอฟ ซี มากเหลือเกินนะครับพี่น้องห้างแตกจริงๆนะครับ แอดมินเองก็ดูทางไลฟ์สดนะครับพี่น้องก็ได้เห็นบรรยากาศ ที่ว่าได้เห็นบรรยากาศของผู้คนมากมายนะครับพี่น้องที่มาให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันที่สิบแปดนะครับ งานของน้องต้นข้าวที่ไหนครับไปฟังน้องต้นข้าวเลยนะครับพี่น้อง
ค่ะน้องต้นข้าวดนเพลงชิงทุนนะคะ วันที่ สิบแปด ตุลา พบกับหนูแล้วก็ลำวง โฟร์ เอส Combo ที่วัดพังตุกจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอพนมทวน อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับวันที่ สิบเก้า นะครับ น้องต้นข้าวก็จะมี สอง งานนะครับ ก็เป็นงานฉลองกฐินวัดด่านนะครับ ส่วนอีกงานหนึ่งก็จะเป็นงานเทศกาลอาหารและบอลลูนนะครับ ถนนทาง ถนนช้างใจดีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ พี่น้องสองงานแต่ไม่รู้นะครับว่าน้องต้นข้าวจะไปทำการแสดงที่ จังหวัดไหนก่อนนะครับ พี่น้อง เมื่อถึงวันเราแอดมินก็จะอัปอัปเดตวันเวลาที่แน่นอนให้ เอฟ ซี ได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับสองงานนะครับดูกันแบบ ตาแฉะไปเลยนะครับ พี่น้อง แอดมินเองก็ไม่พลาดอีกเช่นเคยนะครับ ใครได้ยินน้องต้นข้าวก็ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ คืนนี้นะครับ พี่น้องเจอกันที่วัดพังตุนะครับ วันนี้สำหรับแอดมินก็ แวะมาแจ้งข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับทราบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ กด ไลค์กดแชร์ให้แอดมินหนึ่งครั้ง ก็เท่ากับช่วยค่ามาม่าแอดมินหนึ่งเซนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง